กิ่งเกม Channel สนับสนุนโดยซาเลียคอลลาเจนพาซีรัม
เด็กนักเรียนพวกเนี้ยชอบมาสายจริงๆ ลำบากครูจะต้องมาปิดประตูรอปิดประตูพวกเธอเนี่ยเร็วๆเข้า อ้าวเดินเร็วๆสิจ้านี่มันสายแล้วนะ สวัสดีครับจอห์นสวัสดีจ้า อ้าวยายคนนั้นน่ะเดินเร็วๆหน่อย ครูจะปิดประตูแล้วนะ เร็วๆเข้าเร็ว โอ้ยเด็กพวกนี้ชักช้าจริงๆเลยนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทำไมมาช้าจังเลยจ้า
เดินช้าบ้านไกล
อ๋อเหรอจ๊ะเออเร็วๆเร็วๆเร็วจะ8 โมงกันอยู่แล้วยังเดินเล่นกันอยู่นั่นแหละเร็วๆเข้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูกชิ้น เปิดเรียนได้แล้ว
ตัวสุดท้าย
เอาเข้าห้องแล้วแล้วจ้าเข้าห้องแล้วแล้วครูมีเรื่องจะบอกนะวันนี้นะ ไหนนักเรียนทุกคนพรุ่งนี้เป็นกิจกรรมไหว้ครูนะจ๊ะนักเรียนคนไหนอยากจะถือพานไหว้ครูมั่งจ๊ะ ตัวแทนถือพานในห้องอะจ๊ะ มีใครอยากไหว้ครูบ้างไหม ใครอยากถือพานไหว้ครูให้ยกมือขึ้นนะจ๊ะ กริบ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  โอ้ยตายแล้วพวกเธอไม่มีใครอยากถือพานไหว้ครูกันเลยเหรอ ตายแล้วไม่เป็นไร วันนี้ครูมีวิธีจัดการพวกเธอที่จะให้ถือพานไหว้ครู ดวงใครดวงมันนะจ๊ะครูจะทำฉลากให้พวกเธอจับใครจับได้พานคนนั้นถือพานนะจ๊ะโอเคไหม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคครับ
โอเคครับ โอเคดีมาก